ในป่าต้องห้ามอันเปี่ยมด้วยอาถรรพ์ ผู้คนเล่าขานถึงภูตผีและเมืองลับแล ว่าใครย่างกรายเข้าไป ไม่เคยได้กลับออกมา ค่ำคืนนี้ เสียงสัตว์ป่าโหยหวนดังระงมไปทั่วดงไพร ชวนให้วังเวงจับใจ พรานกล้า พรานใหญ่ผู้มีวิชาคม เลือกท้าทายคำสั่งห้ามมาปักห้างอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งลับแล เพราะทุ่งลับแลแห่งนี้เป็นดินโป่งชั้นดี ที่เหล่าสัตว์ออกหากินดินกินน้ำยามค่ำคืน แต่กลับคล้ายทุ่งผีปีศาจ ที่กลืนกินผู้คนหายไปเป็นร้อยเป็นพัน ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย ผู้เฒ่าผู้แก่จึงเตือนกันหนักหนา ว่าอย่าได้ลองดีมิฉะนั้นจะไม่มีชีวิตกลับคืนมา เขาพึมพำกับตัวเองว่าหรือแท้จริงแล้ว เขาตัดสินใจผิดพลาดที่ต้องมาสิ้นชีวิตในวันนี้ ตามคำล่ำลือหรือไม่ พลันหมอกหนาทึบปกคลุม กลิ่นดอกไม้หอมระรื่นลอยมาเตะจมูก ทำให้พรานกล้ารู้สึกงุนงง จนใจร่องลอยไปชั่วขณะ จนเขารู้สึกราวกับถูกมนต์ดำสะกดไว้ และยามนี้ก็ไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เมื่อม่านหมอกจางลง เมืองโบราณมีกำแพงสูงก็ปรากฏต่อสายตา งดงามและน่าสะพรึงในคราเดียวกัน แล้วหญิงสองนางในชุดโบราณแปลกตา เดินถือตะเกียงออกมาจากประตูเมือง มุ่งตรงมายังใต้ห้างของพรานกล้า สองนางก้าวย่างด้วยท่าทางเย้ายวน งามวิจิตรดุจนางในวรรณคดี ทว่าภายใต้ความงามนั้น กลับแฝงเงามืดร้าย คล้ายผีดิบที่พร้อมล่อลวงผู้คน ให้กลายเป็นเครื่องสังเวย นางทั้งสองนั้นหาได้มาโดยบังเอิญไม่ หากแต่รับบัญชาจากพระนางเทวี ผู้เป็นราชนีแห่งเมืองลับแล เพื่อชักพาร่างชายผู้ชะตาขาด ที่หลงไหลในความงามของสตรี เข้าไปในเมือง รอวันเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้ พี่ชาย พี่มาเพียงลำพังหรือไร ใช่แล้ว ข้ามาคนเดียว แล้วพวกเจ้าล่ะ เป็นใครกัน
อย่ามัวอยู่บนนั้นเลยพี่ชาย ลงมาเถอะ แล้วพวกข้าจะพาเข้าไปในเมือง ที่นั่นพี่ชายจะได้รู้เองว่า แท้จริงแล้วโลกใบนี้ ยังมีสิ่งใดรอคอยอยู่
สิ้นเสียงนาง เหมือนสายลมพัดเกสรแรงขึ้น แววตาพรานกล้าเลือนพร่า เขาคลายมือจากปืน วางทิ้งบนห้างไม้ ก่อนก้าวลงอย่างไร้เรี่ยวแรง แล้วเดินตามเหล่าหญิงงามเข้าไปในม่านหมอกแห่งเมืองลับแล เมืองลับแลแห่งนี้มีนามว่าเมืองโสภากา เมื่อพันปีก่อนเคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ แต่โรคระบาดได้ฆ่าชีวิตผู้คนเกือบสิ้น หากไม่ใช่เพราะนางเฒ่าวาลี ผู้คุมกฎดุจเทพรักษาเมือง ใช้อิทธิฤทธิ์ยื้อชีวิตประชากรไว้ ทว่ายื้อได้เพียงสตรีวัยเจริญพันธุ์ กับตัวนางเองที่เป็นหญิงชราเพียงหนึ่งเดียว พระนางเทวีเป็นกษัตรีผู้ครองนคร ภายใต้การชี้นำของนางเฒ่าวาลี ซึ่งต้องใช้ฤทธิ์คุ้มครองผู้คนให้ดำรงอยู่อย่างอมตะ แลกกับการสังเวยโลหิตบุรุษ เพื่อหล่อเลี้ยงตนเอง สองนางงามพาพรานกล้าไปที่เรือนรับรอง ทว่าที่นั่นแท้จริงคือแดนกักขังของเหล่าบุรุษผู้ตกเป็นเหยื่อ น้องหญิง ชายที่ยืนอยู่บนเรือนนั่น เขามาด้วยเรื่องอันใดหรือ
พี่ชายผู้นั้นมิใช่ใครอื่นดอก เป็นพรานหนุ่มที่น้องเชื้อเชิญเข้ามาเสพสุขในเมืองนี้นั่นเอง พี่ชายรู้จักเขาหรือไม่เล่า
มิรู้จักดอก แต่พี่ใคร่รู้เท่านั้นเองจ้ะ
เรือนของพี่อยู่ทางนี้เจ้าค่ะ เชิญตามมาเถอะ
สองหญิงงามพาพรานกล้าเข้าสู่เรือนรับรอง เตรียมปฏิบัติด้วยรอยยิ้มอันเย้ายวน ทว่าหนึ่งในนางยื่นถ้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ผ่านมนตราของแม่เฒ่าวาลี ให้พรานกล้าดื่ม เพื่อลบเลือนทุกสิ่งในโลกภายนอกให้หมดสิ้น
พี่ชายเจ้าคะ ดื่มน้ำถ้วยนี้ก่อนเถิดเจ้าค่ะ น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะนำความสุขอันไม่รู้สิ้นมาสู่พี่ ตราบชั่วนิรันดร์
เมื่อพรานกล้าดื่มน้ำจนหมดแก้ว ดวงตาเขาเริ่มเหม่อลอย หญิงทั้งสองจึงแกล้งถามถึงเรื่องโลกภายนอก ทว่าดูเหมือนเขาจะลืมทุกสิ่งจนสิ้นแล้วจริงๆ ทั้งหมดล้วนเป็นกลอุบายของพรานกล้ามาแต่ต้น เพื่อทำภารกิจช่วยพรานเทพ น้องเขยที่มาล่าสัตว์ในทุ่งลับแลเมื่อสองวันก่อน พรานกล้าอาศัยช่วงที่หญิงทั้งสองออกจากเรือน เขาจึงเข้าฌานถอดจิตออกสำรวจความเป็นไปในบริเวณเมือง สองหญิงงามเดินเข้าเฝ้าพระนางเทวีที่สวนดอกไม้ตามเวลา เพื่อรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลเหล่าชายในเรือนกักขัง ขณะนั้นดวงจิตของพรานกล้าลอยตามสองหญิงงามมา เขาตั้งใจฟังบทสนทนาระหว่างนางทั้งสองกับพระนางเทวีอย่างจดจ่อ
ชายทั้งสองเป็นอย่างไรบ้างพวกเจ้า ดูแลเรียบร้อยดีหรือไม่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีเพคะ พระแม่เจ้า ดีมาก อีกเพียงสองวัน ก็จะถึงคืนวันเพ็ญดวงจันทร์เต็มดวง ฤกษ์ยามอันศักดิ์สิทธิ์ที่แม่เฒ่าวาลี จะประกอบพิธีบูชายัญ ถึงเวลานั้นเราจะนำชายคนแรกไปมอบให้แม่เฒ่าวาลี เพื่อหลั่งโลหิตของมันเป็นสังเวยแด่พิธีกรรม
เมื่อพรานกล้าได้ยินเช่นนั้น ดวงจิตของเขาจึงรีบกลับเข้าร่าง เพื่อคิดหาวิธีช่วยพรานเทพให้ทันเวลา ย้อนกลับไปเมื่อสองวันก่อน นางอิ่มน้องสาวของพรานกล้ามาหาพี่ชายด้วยสีหน้าเป็นกังวลเล่าว่าพรานเทพสามีตนออกล่าสัตว์กับเพื่อนๆแต่ไม่พบสัตว์ให้ล่าคืนนั้นเขากลับดื้อดึงจะไปที่ทุ่งลับแล ทั้งๆที่เพื่อนๆห้างปรามและไม่กล้าเข้าไปด้วยสุดท้ายพรานเทพจึงดั้นด้นเข้าไปเพียงลำพัง รุ่งเช้าเพื่อนๆออกตามหาแต่สิ่งที่เจอมีเพียงรอยเท้าที่วนเวียนอยู่กลางทุ่งก่อนจะเลือนหายไปพวกเขาจึงเชื่อว่าพรานเทพถูกพาเข้าสู่เมืองลับแลแล้วด้วยเหตุนี้นางอิ่มจึงรีบมาขอความช่วยเหลือจากพรานกล้าผู้เป็นพี่ชาย พรานกล้าพาสองพรานรุ่นน้องไปปรึกษาหลวงพ่อพดวัดป่าในหมู่บ้านพระผู้มีฌานวิเศษและเป็นอาจารย์สอนอาคมของเขา นับแต่นี้เกราะเพชรศักดิ์สิทธิ์ได้สถิตอยู่ในกายโยมแล้ว จงเชื่อมั่นเถอะว่าเกราะเพชรนี้จักเป็นเกราะทิพย์ ป้องกันโยมจากทุกอาถรรพ์ และมนตรามืดมนในเมืองลับแล มิให้มีกำลังใด มาทำร้ายถึงกายใจโยมได้ หลวงพ่อพดตรวจดวงชะตาพรานเทพเห็นว่ายังมีชีวิตในเมืองลับแลแต่ถูกกิเลสหน่วงรั้งไว้หากช่วยได้ก็ต้องสูญเสียช่วงชีวิตหนึ่งไปหลวงพ่อจึงทำพิธีครอบเกราะเพชรศักดิ์สิทธิ์ให้พรานกล้าและมอบหมายให้อีกสองพรานคอยสนับสนุนที่ทุ่งลับแล เมื่อพรานกล้าล่วงรู้ถึงแผนการของพระนางเทวีที่คิดจะนำพรานเทพไปสังเวยแก่แม่เฒ่าวาลีคืนถัดมาเขาจึงตัดสินใจลงมือช่วยเหลือพรานกล้าเป่ามนต์สะกดให้ผู้คนรอบเรือนกักขังหลับไหลแล้วลอบเข้าไปหาพรานเทพก่อนเสกคาถาคลายมนต์ถอนพิษจากน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้พรานเทพลืมเลือนโลกภายนอก พรานเทพค่อยๆฟื้นคืนสติขึ้นด้วยความตื่นตระหนกพรานกล้าจึงรีบเล่าเหตุการณ์สั้นๆให้ฟังถึงแผนร้ายของพระนางเทวีและนางเฒ่าวาลีเพื่อให้พรานเทพตั้งสติและเตรียมหนีเอาตัวรอดไปด้วยกัน อ้าวพี่กล้า ข้ามาอยู่นี่ได้อย่างไร ราวกับข้าหลับไหลไปเนิ่นนานนัก ข้าอยากกลับบ้านเหลือเกิน เอ็งไม่ต้องถามอะไรมาก ตอนนี้รีบตามข้ามาเถอะ เราต้องหาทางออกจากเมืองนี้ให้ได้ก่อน จากนั้นพรานกล้ากับพรานเทพรีบก้าวลงจากเรือน ตั้งใจมุ่งไปยังประตูเมือง โดยพรานกล้าเสกมนต์กำบังกายปกคลุมทั้งสอง ให้ล่วงพ้นสายตาหญิงงาม และเหล่าบริวารสตรีผู้เฝ้าเมือง
แม่เฒ่าวาลี ชายหนุ่มทั้งสองหลบหนีออกจากเรือนกักขังแล้วเจ้าค่ะ
หนีไปก็ไร้ค่า พวกมันจะได้พบกับความตายที่ทรมานยิ่งนัก เมื่อพระนางเทวีกราบทูลถึงการหลบหนีของชายทั้งสอง แม่เฒ่าวาลีก็ถึงกับเดือดดาลโกรธา นางจึงเข้าสมาธิฌาน เพ่งญาณจนเห็นภาพชายหนุ่มทั้งคู่กำลังใช้มนต์กำบังกาย หลบเล็ดลอดสายตาหญิงสาวผู้เฝ้าเมืองได้สำเร็จ ครั้นแล้วนางเฒ่าจึงถอดดวงจิตออกจากกาย แปรวิญญาณขึ้นสถิตเหนืออสุรกายนกยักษ์ล้านปี สมุนคู่ใจและยานพาหนะประจำกาย ดวงจิตของนางประทับบนหลังนกมหึมา โบกบินออกจากถ้ำวิหารศักดิ์สิทธิ์ ร่อนทะยานไปยังทิศทางที่ชายหนุ่มทั้งสองกำลังมุ่งหน้าไป อย่างรวดเร็ว ราวพายุคลั่ง พี่เอาไงดี พวกเราเดินหลงอยู่ในเมืองประหลาดนี้ตั้งนานแล้ว ยังหาทางออกไม่เจอเลย ข้าเองก็จนปัญญา ดูเหมือนเราจะติดอยู่ในมนต์มายาของนางเฒ่า ทำให้หาประตูทางออกไม่พบ เดี๋ยวเสียงกรองนั่น นั่นละคือสัญญาณที่หลวงพ่อพดเคยบอกข้าไว้ รีบวิ่งตามเสียงกรองนั่นไป เราจะเจอประตูเมือง เมื่อชายทั้งสองได้ยินเสียงกรอง เป็นสัญญาณจากสหายพราน จึงรีบวิ่งตามเสียงนั้นไป จนถึงประตูเมือง หากทว่าประตูใหญ่กลับปิดตาย ไม่อาจผลักหรือเปิดออกไปได้ เอ็งทั้งหลายอย่าได้หวังจะหนีไปจากข้าเลย เจ้าถูกกำหนดให้เป็นเครื่องสังเวยของข้า เมืองนี้อยู่ภายใต้อำนาจข้า ไม่มีผู้ใดพ้นจากเงื้อมือของข้าได้ ฮ่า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  ครั้นเมื่อนางเฒ่าวาลีติดตามจนมาถึงชายทั้งสองณประตูเมืองนางจึงสำแดงอิทธิฤทธิ์แห่งเพลิงไฟจากนกยักษ์ล้านปีพ่นโหมกระหน่ำใส่พวกเขาแต่พรานกล้าก็เร่งร่ายคาถาสร้างต้านทานขึ้นฝางกั้นไว้ได้ทว่าแรงของเขามิอาจทัดทานอำนาจของนางเฒ่าได้ในแผ่นดินนี้ไม่นานกำลังของพรานกล้าก็เริ่มร่อยหรอสิ้นเรี่ยวแรงจะรับมือก่อนที่ไฟจะเผาผลาญถึงกายเขาจึงเร่งส่งกระแสจิตไปถึงหลวงพ่อพดหวังขอความช่วยเหลือจากท่านให้ทันการ หลวงพ่อพดซึ่งยังรู้เรื่องราวทั้งหมดมาแต่ต้นสัมผัสได้ถึงทุกภัยที่ชายทั้งสองกำลังเผชิญท่านจึงยกไม้เท้าของตนขึ้นเสกให้กลายเป็นไม้เท้าปราบมารเปี่ยมฤทธิ์อำนาจสำหรับปราบนางมารเฒ่าก่อนจะทอดไม้เท้าออกไปไม้เท้านั้นแปรสภาพเป็นท่อนซุงยักษ์พุ่งทะยานสู่เมืองลับแลในพริบตา ไม้เท้ายักษ์ศักดิ์สิทธิ์พุ่งชนประตูเมืองของนางเฒ่าจนพลังของหลวงพ่อพดทำให้ประตูเมืองระเบิดเปิดออกในพริบตาไม้เท้าพุ่งต่อกระแทกดวงจิตของนางเฒ่าวาลีบนหลังนกยักษ์ส่งกลับสู่ร่างในวิหารหมดสภาพปรางตายบนแท่นบัลลังก์ทั้งหมดนั้นเป็นการเตือนจากเมตตาของหลวงพ่อพดให้รับรู้ถึงบาปกรรมที่เคยก่อไว้กับมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะสิ้นสุดแต่กรรมยังไม่จบสิ้นพรานเทพก้าวออกจากประตูเมืองด้วยกายที่เป็นชายชราที่อ่อนแรงอายุรวมร้อยปีเพราะอาถรรพ์ในเมืองลับแลนั้นหนึ่งวันของเมืองเท่ากับยี่สิบปีในโลกมนุษย์ทว่าเรื่องนี้มิอาจเกิดกับพรานกล้าได้เลยเพราะเขาได้ลงมนต์เกราะเพชรของหลวงพ่อพดป้องกันไว้แล้ว พวกเขาจึงนำร่างชายชราของพรานเทพไปหาหลวงพ่อพดเพื่อให้ท่านทำการรักษาหลวงพ่อพดจึงบำบัดด้วยการอาบน้ำว่านและถือศีลปฏิบัติธรรมตลอดเจ็ดวันแต่ทุกอย่างต้องแลกมาด้วยผลกรรมที่พรานเทพเคยมีส่วนร่วมทำไว้ทำให้อายุไขของเขาสั้นลงไปอีกสิบปี หลวงพ่อพดจึงสั่งสอนแก่ทุกคนว่า ชีวิตนี้ไม่ยั่งยืน เวลาอันมีอยู่ล้วนสั้นนัก จงเร่งทำความดี ยึดความดีเป็นเกราะคุ้มครองตน เพื่อสร้างกุศลทั้งในภพนี้และภพหน้า อย่าได้ประมาทในทุกการกระทำของตน